สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ การ เรียนออนไลน์นะครับในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ นะครับคุณครูก็จะ พานักเรียนนะครับมา เรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับในเรื่องของเอกภพ สไลด์ที่คุณครูนำมา ในการ สอนนักเรียนวันนี้นะครับเป็นสไลด์จากบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับก็จะเป็นการ intro แล้วก็อธิบาย ในเนื้อหา ต่างๆให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับจากการที่เราไม่ได้เรียนกันในห้องเรียนนะลูก ในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรกันบ้างเราก็มาดูตามสไลด์กันเลยนะครับ ในบทเรียนนี้เนี่ยเราก็จะเรียนกัน เรื่องแรกก็คือในเรื่องของ ระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของกาแล็กซี่และเอกภพ พูดถึงในเรื่องของดาวฤกษ์ เทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งเป็น 5 หัวข้อใหญ่ๆที่เราก็จะพูดกัน ให้นักเรียนได้ ฟังกันวันนี้ เรื่องแรกเลยที่เราจะกล่าวถึงกันก็คือเราจะพูดถึงกันในเรื่องของระบบสุริยะ จากรูปเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่ามีดวงอาทิตย์ แล้วก็มี ดาวนะที่ กำลัง เคลื่อนที่หรือหมุนอยู่รอบดวงอาทิตย์แล้วก็ ที่เห็นเป็น ดาวดวงเล็กๆกำลัง โคจรอยู่อาจจะเป็นดาวหางซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆอธิบายให้นักเรียนได้ฟังกันใน คลิปวิดีโอนี้นะ ทีนี้เรามาพูดถึงกันนะครับในเรื่องของ กำเนิดของระบบสุริยะ ระบบสุริยะเนี่ยเราจะถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีที่แล้ว นานไหม นานมากเลยนะ 4,600 ล้านปีนะไม่ใช่ปีนะล้านปี <coughs> ขออภัยนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือมวลของแก๊สเนี่ย แล้วก็กลุ่มธุลีในอวกาศเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็ทำให้เกิดดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวบริวาร ดวงอาทิตย์จะหมุนรอบตัวเอง ส่วนดาวบริวารจะหมุนรอบตัวเองด้วย แล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วย เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้นักเรียนก็จะเห็นเนี่ยครูเขียนลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนที่1เนี่ยที่นักเรียนเห็นกันก็คือ ตรงนี้นะก็จะเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ ในจักรวาลหรือเอกภพของเราที่เราเรียกว่า Big Bang นะ Big Bang ก็คือการระเบิดครั้งใหญ่ จากนั้นเนี่ยฝุ่นละอองเหล่านี้ก็ค่อยๆเย็นตัวลงมาเป็น ลักษณะแบบนี้เป็นอันที่2นะครับ แล้วพอมันเย็นตัวลงกลุ่มของแก๊สพวกนี้ก็จะค่อยๆรวมตัวกันเกิดเป็นแรงดึงดูด แล้วก็ค่อยๆเย็นตัวลงจนกระทั่ง เนี่ยอันที่5ก็คือเป็น ระบบสุริยะ คำว่าระบบสุริยะก็คือเป็นการที่มีดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มีดาวบริวารเนี่ยโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ โดยที่ดาวบริวารเหล่านั้นเนี่ย นอกจากที่มันโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยมันยังโคจรรอบตัวเองด้วย นะ ทีนี้เรามาดูวัตถุที่อยู่ในระบบสุริยะ วัตถุที่อยู่ในระบบสุริยะเนี่ยอันแรกนะ The Sun เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่นะอายุอยู่ที่ ประมาณ 5,000 ล้านปี เป็นศูนย์กลางนะของระบบสุริยะ ประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจน ที่อัดแน่นอยู่ภายใน แล้วก็มีแรงดึงดูดมหาศาล มีอุณหภูมิที่พื้นผิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,800 องศาเซลเซียส ซึ่งในพื้นผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาเคมี หรือเราเรียกว่า ปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับ ทั้งนิวเคลียร์ฟิวชันและนิวเคลียร์ฟิชชัน ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยให้ฟังในเรื่องของปฏิกิริยานิวเคลียร์กันต่อไปนะ ทีนี้เทหวัตถุอื่นๆก็เป็น จำพวกดาวเคราะห์หรือเราเรียกว่า planet ดาวเคราะห์คืออะไร ดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ไม่เหมือนดวงอาทิตย์นะที่ เป็นดาวฤกษ์ใช่ไหม ดาวฤกษ์ก็จะมีแสงสว่างอยู่ในตัวเอง ปัจจุบันเนี่ยดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลมีทั้งหมดอยู่ 8 ดวงนะครับ 8 ดวงนี้มีอะไรบ้างเราก็มาดูกันดวงแรกก็คือดาว พุธนะนี่ดวงที่1นะ ดวงที่2ก็คือดาวศุกร์ ดวงที่3ก็คือโลก ดวงที่4ก็คือดาวอังคาร ดวงที่5ก็คือดาวพฤหัส ดวงที่6ก็คือ ดาวเสาร์ก็คือมีวงแหวนล้อมรอบและ ดวงที่7ก็คือยูเรนัสดวงที่8ก็คือเนปจูนดวงที่9ที่เขาตัดออกไปก็คือดาวพลูโตนั่นเอง แล้วก็ถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยเราจะพบว่า มันมีกลุ่มของ ดาวเคราะห์น้อยซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า ดาวเคราะห์น้อย เห็นไหม ดาวเคราะห์น้อยเนี่ยซึ่งมีขนาดเล็กนะแล้วก็มีอยู่ประมาณ 5,000 ดวงนะครับ มีวงโคจรอยู่ระหว่างนะก็คือหมายเลข4กับหมายเลข5ก็คือดาวอังคารกับดาว พฤหัสบดี ดาวเคราะห์น้อยดวงแรกที่เราค้นพบเนี่ยชื่อว่าเซเรสนะ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นเทหวัตถุที่อยู่ใน ระบบสุริยะจักรวาลสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็จะพูดไปแล้วว่ากำเนิดของระบบสุริยะอยู่ยังไง มี ดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์กำเนิดมายังไงมีดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลทั้งหมด8ดวงอย่าลืมนะครับ แล้วก็มีดาวเคราะห์น้อยสำหรับวันนี้ก็ คงจะหยุดคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับนักเรียนก็ไปทบทวนดูแล้วก็ จำให้ได้นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของเอกภพกันต่อสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ